สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือการ์ตูนนะครับ เรื่อง Indigo Period ยุคสมัยสีคราม 1 ชีวิต 1 ภพพานนะครับ เป็นหนังสือแบบบอกเล่าเรื่องราว กึ่งชีวประวัติของนักเขียนการ์ตูนท่านหนึ่งนะครับ ชื่ออาจารย์มาซามิ คุโรมาดะนะครับ เป็นคนเขียนคนวาดการ์ตูนเรื่องเซนเซย่านะครับ ที่บรรดาเด็กหนวดทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ ว่าเรื่องเซนเซย่าบีดเอ็กภูตลมโคจิโร่นะครับ ซึ่ง มาดูซิว่าคนวาดคือใคร คนวาดก็น่าจะเป็นอาจารย์มาซามิ คุรุมาดะ นั่นเองนั่นแหละครับ นะครับ ตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างจะพิมพ์อย่างดีเลยนะครับ เป็นกระดาษอาร์ตมันทั้งเล่มนะครับ มีแทรกภาพสีด้วยนะครับ น้ำหนักดีนะครับเวิร์ดออกมาเป็น ไซส์เล่มค่อนข้างจะ เป็นขนาด big book นะครับ ไม่รู้เมื่อกี้เห็นกันไหม ภาพสี กระดาษอาร์ตมันเหมือนพวกกระดาษนิตยสารนะ กระดาษอย่างดีนะ เนี่ยดำเป็นดำเงาสนิทเลย ดูปกในดีกว่า ผมชอบขนาดนี้นะ ใส่ถุงมืออยู่ยังรู้สึกได้ถึงสัมผัสที่มัน พรีเมียมนะครับ ของหน้าปก เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นโดยมีพื้นฐานอ้างอิงจากเรื่องจริงนะครับ นี่ภาพก็จะเปิด หน้าแรกด้วยผลงานของอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเซนเซย่า บีดเอ็กภูตลมโคจิโร่นะครับ นี่ นะครับ แล้วหนังก็จะแล้วก็การ์ตูนก็จะเล่าย้อนไปเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วนะครับว่า ก่อนมาเป็นนักเขียนการ์ตูนเนี่ยอาจารย์ท่านผ่านชีวิต ลำเค็ญนะอะไรมาบ้างนะครับ สีดำนี่มันดำดีจริงๆ ก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบการ์ตูน ของอาจารย์ท่านนี้นะครับก็น่าจะมีเก็บสะสมเอาไว้นะครับ เพื่อเติมเต็มคอลเลกชันให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จริงๆ อันเนี้ยมันเป็นของสำนักพิมพ์ เป็นสำนักพิมพ์ไพเรตนะฮะ เล่มอันนี้พิมพ์มาเล่มเดียวจบ เป็นของสำนักพิมพ์โอตาคุคอมิกนะครับ ราคาเล่มละ 165 บาท นะครับ จริงๆสำนักพิมพ์นี้มีพิมพ์ box set เซนเซย่าออกมา ก็เป็นลักษณะกระดาษอย่างนี้แหละ มีภาพสีอะไรแทรกด้วย ซึ่งค่อนข้างจะคุณภาพดีเลยทีเดียว สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะครับ สวัสดีครับ